สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ มาทำบล็อกสกรีน กันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ หลังจากจบวิดีโอนี้นะครับ ทุกท่านก็จะทำบล็อกอย่างง่ายกันได้นะครับสำหรับในการใช้ทำบล็อกวันนี้ก็จะมี ไม้บรรทัดนะครับผมและก็ดินสอ อันนี้จะมีก็ได้นะครับ ไม่มีก็ได้ อันนี้ฉาก สามเหลี่ยมนะครับ เลื่อยปังตอนะครับ หรือเลื่อยลันดา ตามบ้านเราที่มีก็ได้นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไม้ทำบล็อกนะครับ ไม้ชนิดต่างๆ อันนี้ผมเอาเศษไม้มานะครับ มาทำ ก็จะมีกาวลาเท็กซ์นะครับกาวติดไม้ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ สำหรับเข้ามุม นะครับบล็อกที่ผมจะพาทุกท่านทำก็จะเป็นบล็อกแบบเข้ามุม 45 องศานะครับ ข้อดีของการเข้ามุมบล็อกแบบ 45 องศานี้ก็คือ มันจะ ล็อกกันนะครับได้มุมแล้วมันก็จะล็อกกันนะครับ ไม่บิดซ้ายบิดขวาไม่โยกหน้าโยกหลังนะครับ ถึงจะโยกได้ก็จะน้อยมากนะครับ ไม่เหมือนถ้าเราตัดตรงก็สามารถตัดตรงได้นะครับ แบบตัดตรงแต่ เวลาเรายิงนะครับมีการดึงผ้าซิ้วนะครับ มันก็จะบิดเมื่อบิดนะครับ เกิดการหย่อนของผ้าซิ้วนะครับ ก็จะทำให้ตอนสกรีนงานมีปัญหา นะครับ ผมก็เลยคิดว่า วิธีการเข้าฉาก จะดีที่สุดครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่ทุกท่านควรจะมีคือตัวนี้ครับ เป็นตัวติดจิ๊กนะครับ เป็นจิ๊กประคอง 45 องศา เราสามารถที่จะ วัดแล้วก็นะครับวาด 45 องศาเนี่ยได้นะครับ แต่เวลาเราเลื่อยนะครับ เพราะมือใหม่มือไม่นิ่งนะครับ เวลาเลื่อยก็จะเกิดการ สไลด์นะครับของหน้าไม้นะครับทำให้เราเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะเข้ามุม 45 องศาได้นะครับ เช่นอย่างนี้ครับมีการสไลด์ นะครับจึงควรจะมีจิ๊ก ตัวนี้นะครับ จิ๊กตัวนี้ก็คือ จริงๆแล้วก็จะเป็นเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่อง ท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาไป ทำได้นะครับ มันก็หลักการง่ายๆก็คือนะครับ เหล็กกล่องไม้ขีดนะครับ1 นิ้วคูณ2 นิ้วนะครับ ใช้เหล็กกล่องไม้ขีดนะครับ1 นิ้วคูณ2 นิ้วนะครับ หนาเท่าไหร่ก็ได้ครับ ความหนา มิล2นะครับมิล5หรือมิล8หรือ2มิลก็แล้วแต่นะครับ ที่ท่านจะเลือกตามความแข็งแรงนะครับ ยิ่งหนาก็ยิ่งมีน้ำหนักเยอะนะครับ ก็วิธีการทำก็คือตัดนะครับ เอาเหล็กกล่องไม้ขีดนี้ มาตัด ถ้าท่านไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือก็สามารถที่จะไปให้ ร้านนะครับร้านเหล็กร้านรับทำโครงหลังคาหรือร้านรับเชื่อมเหล็กต่างๆเนี่ยนะครับสามารถทำให้ท่านได้นะครับโดยการไปบอกให้เขานะครับตัดนะเหล็กกล่องเนี่ย30 เซนนะครับตัด30 เซนนะ3เส้นนะครับตัด30 เซน3เส้น1 2 3จากนั้นนะครับก็ให้ตั้ง ชิ้นที่1เป็นแนวตั้งนะครับชิ้นที่2ก็เป็นแนวนอนแล้วก็ชิ้นที่3เป็นแนวตั้งนะครับวางให้ชิดกันนะครับแล้วให้เขาเชื่อม4จุดหัวท้ายครับ นะครับ4จุดหัวท้ายจากนั้นก็ให้เขามาเชื่อม เย็บเดินตะเข็บให้ที่ด้านหลังนะครับเย็บเดินตะเข็บให้ที่ด้านหลัง ครับแล้วนะครับให้ใช้ตั้งมุมของ ไฟเบอร์นะครับตั้งมุม45องศาเน้นช่างนิดนึงว่าให้เขาจับให้ได้มุมเป๊ะนะครับ test ให้ได้มุมเป๊ะนะครับ test ได้มุมเป๊ะแล้วก็ใช้ไฟเบอร์เนี่ยนะครับใบไฟเบอร์สับลงไปเลยครับผมสับลงไปให้มันเป็นรอยนะครับผ่า45องศาเข้าไปจนถึงแผ่นเหล็กเส้นที่2เนี่ยนะครับเป็นรอยผ่าลงไปนะครับ ลงไปในเนื้อเหล็กแล้วก็ให้หยุดนะครับไม่ต้องผ่าให้ลึกมากครับมันจะขาด นะครับก็คือให้มันลงไป อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับตัดไม้เนี่ย45องศาเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับตัดไม้45องศาได้ง่ายขึ้นมันจะง่ายต่อการเข้ามุมนะครับเข้ามุมบล็อกนะครับ เข้ามุมบล็อกก็คือวันนี้จะทำบล็อกขนาด6 นิ้วคูณ8นิ้วนะครับบล็อก6นิ้วคูณ8นิ้วนี่สามารถทำลายสกรีนเนี่ยที่หน้าอกเสื้อก็ได้ครับหรือคอหลังนะครับก็ได้นะครับแล้วหรือที่แขนนะครับที่แขนแล้วก็ที่ขาหน้ากางเกงนะครับกางเกงขาสั้นก็จะ ลายอยู่ที่ประมาณ4นิ้วอะไรเงี้ยกว้าง4นิ้วสูง4นิ้วกำลังสวยนะครับสำหรับลายเล็กๆลายหน้าอก หรือลายกางเกงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ นี่นะครับตอนนี้ก็ ตัดไม้45นะครับตัดไม้ออก ก่อนอื่นนะครับให้เรา มีถุงมือด้วยครับป้องกันการได้รับบาดเจ็บจากการทำงาน ก็นะครับเลื่อยลงไปนะครับ แล้วก็ ให้เลื่อยนะครับชิดมานะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับมันจะมีการ หลวมนิดนึงเพื่อให้หน้าเลื่อยเนี่ย นะครับสามารถที่จะ เลื่อยได้ง่ายๆนะครับดังนั้นให้เราดันชิดนะครับชิดฝั่ง ใกล้ตัวเราก็ได้ครับแล้วก็ค่อยๆถูไปครับ นะครับ สังเกต นี้นะครับผมจะวัด จากด้านใน ผมจะตัดฝั่ง8 นิ้ววัดในนะครับผมจะทำ8 นิ้วคูณ6 นิ้ววัดด้านในนะฮะ ท่านสามารถ ใช้เครื่องมือใกล้บ้านท่านได้นะครับ จะเป็นเหล็กฉากธรรมดาก็ได้ครับ เหล็กฉากทั่วไปตามท้องตลาดก็ได้ ก็จะได้ตำแหน่งที่เราจะเลื่อยแล้วนะครับ จะคาบเส้นพอดี นี่เราก็ได้ ฝั่งหน้า8 นิ้วมาแล้วนะครับ2เส้น ทีนี้ก็มาตัด ฝั่งหน้า6 นิ้วนะครับ เมื่อได้เส้นแล้วนะครับเราก็ เอามาทาบตรงนะครับ ตรงแล้วก็หนีบลงไปครับ ใช้ครีมหนีบเอาไว้ นี้นะครับเราได้ ไม้แบบนี้แล้วนะครับ ก็มาทากาวนะครับ กาวลาเท็กซ์นะครับเป็นกาวทาไม้นะครับ เพื่อช่วยในการยึดเกาะนะครับให้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแม็กนะครับลวดยิงแม็กมือด้วยมือนะครับ ก็ผมกดสั่งซื้อจาก Lazada นะครับ178 บาท ก็กดออกมานะครับก็จะมีไส้ให้ใส่ นะครับตรงนี้ มีไส้อยู่ข้างในแล้วนะครับ ใส่เข้าไป จับมาชนกันนะครับถ้าองศามันได้พอดีมันก็จะเข้าง่ายนะฮะแล้วก็จับมาชนให้ ริมหัวไม้นะครับแล้วก็มุมด้านล่างเนี่ย ต่อเท่ากันพอดีนะครับ แล้วเราก็จะยิง ใช้ประมาณตรงนี้เรายิงประมาณ4 นัดนะครับให้มันอยู่ตรงกลางระหว่าง ร่องของไม้ทั้งสองด้านนะครับ กลับอีกด้านนึงนะครับ มาเช็คดู ตั้งเป๊ะนะครับ เหมือนกันนะครับ เมื่อเราได้เป็นแบบนี้สองฝั่งแล้วนะครับ ก็ทากาวก่อนนะ ใกล้จะหมดนะครับ จะหมดนะครับ ครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้บล็อกนะครับสำหรับใช้ทำงานสกรีนขนาดเล็กๆนะครับได้แล้วหรือบางท่านอยากจะให้มีความแข็งแรงนะครับ เราก็อาจจะใช้ตะปูเข็มนะครับ ผมสักประมาณ นิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะครับ มายิง นะครับต่อค้อนลงไปฝั่ง สองฝั่งนี้นะครับ เพิ่มก็ได้นะครับ จะทำให้บล็อกแข็งแรงมากขึ้นครับ อันนี้ก็โอเคแล้วนะครับผม นะครับแล้วก็ สามารถที่จะนำไปใช้นะครับ ส่วนขนาดที่ โตขึ้นก็ใช้หลักการเดียวกันครับทำนะครับ ไม้ก็หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับเป็นไม้โครงนะครับ เป็นไม้โครง แนะนำไม้ที่จะใช้ทำงานง่ายนะครับสำหรับงานที่ยิงด้วยแม็กมือนะครับ มัน ค่อนข้างจะยิงยากนะครับ ถ้าเป็นไม้พวกเนื้อที่มีความแข็งนะครับ ก็จะยิงยากหน่อย ผมแนะนำเป็นพวกไม้ทุเรียนนะครับ ไม้สะเดานะครับ หนาขึ้นมาหน่อยก็เป็นไม้กระถินนะครับ แล้วก็เป็นไม้เบญจพรรณอันนี้อาจจะต้องถึงขั้นใช้ แม็กที่ใช้ระบบลมนะครับ เข้ามาช่วยครับ มันจะทำให้เราทำงานง่ายนะครับ อันนี้มันค่อนข้างจะแข็งครับ แล้วก็ ใช้ไปจำนวนเยอะไม่เหมาะนะครับ จะทำให้เราเนี่ย มือเราไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ได้นะครับแตกน้ำข้าวได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับ คาดว่านะครับท่านผู้ชมก็คงจะสามารถที่จะผลิตบล็อกนะครับ ไว้สกรีนเองได้นะครับสำหรับท่านที่มีคำถามหรืออยากให้ผมทำคลิปวิดีโอนะครับ สอน สิ่ง ต่างๆเกี่ยวกับวงการงานสกรีนนะครับ ที่ท่านยังทำไม่ได้หรือทำไม่เป็นอยากจะรู้ว่าทำอะไรก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ที่นะครับ ด้านล่างได้เลยครับ ผมจะเข้ามาตอบคอมเมนต์และจะทยอยทำคลิปวิดีโอนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมและก็ได้ติดตามและก็ได้ลองฝึกทำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบพระคุณที่สละเวลามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ สวัสดีครับ